สวัสดีครับ ก็ได้พบกับรายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ กันมาหลายคลิปหลายวิดีโอนะครับ เพราะว่า ผมเป็นข้าราชการครูบำนาญนะครับ และเป็นคนโขทัย แต่จริงๆแล้วเกิดที่นครสวรรค์มาโตพิษณุโลกนะครับแล้วก็ไปทำงาน ที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็มาอยู่กับครอบครัวที่โขทัยนี่ ก็ ตอนนี้ก็เกษียณมาได้10 ปี ได้สะสมพระนะครับ ตั้งแต่ ปู่ สมัยปู่สมัยพ่อ ครับ ตายาย ญาติพี่น้อง ครับแล้วก็ได้สะสม เพราะผมเนี่ยชื่นชอบพระพุทธศิลป์ของพระ มาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็ผมก็จะให้ ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมพระแล้วก็อธิบายในการดูพระเป็นส่วนใหญ่ ผมจะไม่ค่อยพูดถึงเกี่ยวกับการประวัติในการสร้างพระว่ายังไง นะครับแต่เนื้อพระมีอะไรบ้างเนี่ยผมจะพูดประเภทแบบนี้ แล้วให้รู้ว่าพิมพ์เนี้ยอยู่กุไหนจังหวัดไหน นะครับเพียงเท่านี้เพราะว่ามีหลายอาจารย์ละนะมีหลายสำนักที่ได้พูดคุยเกี่ยวกับการสร้างพระประวัติของพระ แต่ละกุเป็นยังไง ผมจะให้ ท่านดูพระ เนื้อพระเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ว่า เนื้อดินเนื้อชินเงิน นะครับเนื้อตะกั่วหรือเนื้อโลหะนวโลหะ นะครับ ให้รู้ว่าแต่เราต้องรู้ว่าพระเนี่ยสร้างมาตั้งที่ไหน กุไหนจังหวัดไหนใครเป็นคนสร้างประมาณกี่ปี และต้องดูเนื้อให้มันถึงผมจะมาเน้น ในการดูพระพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็มาชมพระ มหาเสน่ห์สุดยอดของแห่งพระ นะครับ เมตตามหานิยมเสน่ห์นะครับ พระพิมพ์นี้เรียกว่าพระ ยอดขุนแผนยอดขุนพลพิมพ์ใหญ่นะครับ จริงๆก็พิมพ์แม่ทรงพลนั่นแหละแต่เขามาเรียกว่าเป็นขุนแผนนะฮะ อันนี้เป็นของกรุบ้านกาก เนื้อหยาบนะครับพิมพ์ใหญ่ ครับจะไม้บรรทัดวัดให้ดูนะครับว่า อันเนี้ย พิมพ์ใหญ่เนี่ย ขนาดไหนนะครับ ดูนะดูเนื้อเห็นไหมเนื้อหยาบเดี๋ยวดูใกล้ๆอีกที ครับอันนี้เรียกพายคู่พายคู่นี่ ก็2 นิ้วครึ่งหรือ6 เซนครึ่งนะครับ สูง ดูความสูงนะครับ ความสูงก็6 นิ้วครึ่ง6 เซนครึ่ง ถ้าเป็นนิ้วก็2 นิ้วครึ่ง นะครับเท่ากันเลยทั้งสูงทั้งกว้าง นะครับแต่เป็นเขาเรียกว่าพายคู่ใช่ไหม คู่ นะ แล้วมีพายเดี่ยวนะครับนี่ นะครับถ้าพายเดี่ยวเนี่ยก็ตัดออกมา แยกออกมาเป็นองค์ก็คือ หน้าตัก นะครับความกว้าง4 เซนครึ่ง หรือ 1.3 กระเบียดเพราะ1 นิ้วมี4 กระเบียดนะครับเนี่ยฮะ แล้วสูง นะครับดูสูงนะฮะ สูง7 เซน7 เซนนี่เท่ากับ ลีลา ถ้ำหีบ เลยนะครับใกล้เคียงเลยนะครับ สูง6เกือบ7 เซนนะครับแล้วก็ เป็นนิ้วก็เกือบ2 นิ้วครึ่งนะครับ เนี่ยนี่พิมพ์ใหญ่ เดี๋ยวดูเนื้อครับ ทีนี้ เนื้อกุบ้านกลางเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ นะเขาจะยับจะย่น แล้วมีแร่ ครุขระ เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเขา เอา พวกผงนะครับพวกเกสรดอกไม้ ผงพุทธคุณใส่แล้วทีนี้เวลาเผาเนี่ยไปถูกพวกเกสรอะไรพวกนี้เขาจะไหม้ไปเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้นะครับ เนื้อเขาจะหยาบมันมีเนื้อละเอียดกับเนื้อหยาบนะครับอันนี้เป็นเนื้อหยาบ ขุนแผนทรงพลพิมพ์ใหญ่ บุบ้านกลาง อันนี้ให้ดูผายเดียวก่อน เดี๋ยวจะให้ดู ผายคู่นะฮะมีแร่ นะครับ นะมีแร่มีอะไรพวกนี้นะครับ ด้านหลัง เนี่ยเขาจะยับจะย่นนะครับเนี่ย เนื้อแต่อันเนี้ยเนื้อที่เก็บไว้เนี่ย สมัย ตั้งแต่ปู่แต่พ่อเขาเก็บไว้ได้ดีมากนะครับเดี๋ยวดูพายคู่เนี่ยอันนี้องค์นี้โอ้โหเนื้อยิ่ง ดูง่ายนะครับเนื้อจะยับจะย่นจะ เป็นขุยเลย นะครับ เป็นหนังคางคกเลยฮะเนี่ยครับ เขาจะไม่เนียนนะฮะ ดู แก่งมากนะครับ ดูองค์นี้ อันนี้ไม่ใช่เนื้อแดงเนื้อดำนะครับเนื้อแดงนี่แหละแต่ไป พวกลาพวกอะไรนะครับ หรือเขา ลงลักดำไว้ก็ น่าจะเป็นลักดำนะครับเนี่ย เห็นไหม แกล่ง นะครับของกรุพระกรุเนี่ย จะแกล่งเพราะหลาย ร้อยปี นะเนี่ย ครับ นะครับเนี่ย ก็ เนื้อประเภทแบบนี้ครับ เนี่ย นะฮะ ผมมีตัวอย่าง นะครับมีเนื้อตัวอย่างอยู่ นะครับ เนี่ยครับพวกเนี้ย นะฮะเห็นไหม อันนี้ของอยุธยานะ อันนั้นเป็นของสุพรรณนะครับ อยุธยาสุพรรณก็อยู่ใกล้ๆกันแหละนะครับ ก็ ให้ท่าน ดูกันชมกันนะครับว่า พระกรุ นะครับ เนื้อเป็นแบบไหน บางครั้งนะก็ ไปให้เซียนดู เซียนเขาก็ดูตามที่เขาจะพูดนะครับ เพราะผมสัมผัสกับพวกเซียนมาแล้ว ถ้าเป็นเนื้อแบบเนี้ย เก็บไว้เลยนะครับ เนี่ยถ้าในเนื้ออย่างเงี้ยนะ มันแต่งไม่ได้นะครับมันแต่งไม่ได้แล้วมันแกร่ง ไม่ใช่เนื้อจะเนียนผมก็ไม่มีพระใหม่มาให้ดูซะด้วยนะครับ พวกแผงพวกอะไรผมก็ไม่เคยเข้าไปซื้อไปอะไรผมไม่เคยฮะ พระจากปู่ย่าตายายแล้วก็เป็นพระที่ คนเฒ่าคนแก่ นะฮะดูเนื้อพระ เพราะมัน ยิ่งผมมีพระหักเยอะนะครับ ทำไมถึงหัก ทำไมถึงแตก เพราะ อันนี้ครับ นี่ครับ ไขเขาดันออกมาแล้วก็มาทำให้เนื้อระเบิด ออกมาเนี่ยครับ อย่างองค์นี้ ก็ให้ดูไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ยครับเป็นไขขาว แล้วทีนี้เนี่ยครับเขาดันเนื้อก็ทำให้หัก แตกออกมา เอาครับก็ฝากไว้กับผู้ที่อยากจะ สะสมพระนะครับ